สวัสดีค่ะก็มาเจอกันครั้งที่4ี่สนะคะก่อน้อมกราบพระสามครั้งบัดนี้วันที่14มิถุนายน2 5งพเป็นวันที่45ที่ข้าพเจ้านางสาวสามมรดนอกขอถาวายสิ่งสวด สาธยายพระสูตรพระปริลมณ์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อเนี่ยขณะในบทสวดในอักขระพยัญชนะได้บทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเชิญหนึ่งบทกราพระรัตนาตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพระขวาพุททางพระควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพระขวตาธโมธรรมมังนัมมิสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโคสังฆนะมามิ สองบทบูชาพระภรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุโทโธสุจิลังปะริณิพุโตคุณยหิธระม,มาโนธานิปรมีหิจติสติยาวะชีวังอหังพุธทธังทม,มังสังฆังสารนงคาโตภูชิมิรัตนาตายังทม,มังจาราวิโสธินาสามบทสวดชุมนุมเทวดาสามันตาจาก,กาวาเดสุอัตตากาชันตุเทวดา,าสัทธรรม,มังมุนีราชสาสุนันตุสะขโมขาทางสักเ,เ,เกคกาเมจรุเปกิรีสิคารัตเตชันตลิกวิมานีีเบระเดชขาเมตารุวนาคาหะนิเคหาวัตุมะฮิเคเต ุมมาใจย,ยันตุเทวาชะลาะทราวิสเมยัคขันทพ,พนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราวจนั่งสาธวเมสุนันตุธรรมสวรกา,าโลอยัมพะทันตาธรรมสวรรกาโลอยัมพัทันตาธรรมสวรกา,าโลอยัมพะทันต,รรน,าานตาสี่บทสวดปุพะทาค่ะ นามการนามโอตสะปะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนามโอตสะปะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนามโอตสะปะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัะห้าบทสวดไตรสนะขมนาปาฐพุทธังสนานัคฉามีธรรมังสนานัคฉามีสังฆังสนานัคฉามีทุติยมปีพุทธังสนานัคฉามีทุติยมปีธรรมังสนานัคฉามีทุติยมปีสังฆังสนานัคฉามีตาติยมปีธรรมังสนานัคฉามีตาติยมปีธรรมังสรานั คัตชามีตตาเตียมปีสังข้างสารนางคัตชามีหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสารนางอัญยางพุทโธเมสารนางวรังเอตนะสัจจาวเชนะโสทิเมโหตุสัพทานัตถิเมสารนางอัญยางธัมโมเมสารนางวรังเอตนะสัจจาวเชนะโสทิเมโหตุสัพทานัตถิเมสารนางอัญยางสังโฆเมสารนางวรังเอตนะสัจจาวเชนะโสทิเมโหตุสัพทา เจ็ดวสวดติรัตนะปนานามคาถาพุทธังนาเมระุตธิสริจิตตังทำม,มังนาเมระตะพูตะวิสุทธิสาลังสังคังนาเมระตะพูตะสุสีลธิธิเอตังนาเมติรัตนงตังรัตนาติยาวหังสัมมาสโมสริตาวัตถุวิเสสะพูตังทันโยย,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 ยายุตตะคุณโยคะวะสัปะวะตัตตังอัศมีแต่ยำหิปิเทวายทาติทันเตเอกังวินาตติตะเร สามสาสัมคีพเวนะรโอเกกทาจิจิจเลนจับปาตุภูตังคัมภีระยานวิสยังอดิตุทสัตถังวินโยหิปันทิตะชะเนหิวิชัญญรูปังโลกรัรมหิเกหิจิกะทะจุปะพับปะ,ปะลัรพณียังเกสันจิสุทธุวิธิตังคุณกายะตายะนาเมหิเย,าาย,ยวะชะนะตายะสุวิสุตตมปิสมัมป,ปัสสตังนมัสสีสุทธาปสาทะท,ะท,ะท,ะนา,า,ทานังปุญญาติกานะมะสมุตัมสมุตตมะปุณ นภูมังทุกข้าประมุจนาคุมุขะสารนางคตานางปูชาระเฮสุปาระมังอภิปูชฉเนยยางนิพานาสาธิกิดียายุป,ปะนิสยาทางสัมมากิเลสะมะลโะสทะนะสิทธิยาจาาซาธูหิอัฏฐกุสะเลหุปะเซวนียังปาเนหิจาปิสารนางคมณียเมวะตัสมาหิตังติรัตะนังสารนางคตามหะ ลัตตินที่วังขณะนสูนมัสสนาปาูเชมจาจติสาสตะตังสุปสันนจิตตาตาทานุปาลิจริยาสัทธารตา,าปุญญยนาตถสุกเตนะสุขีพาะไมุเตเชนะาตาสัจสัทธาปิสุวัชิโหตุเยโยเจทะธรรมะวินายามหิปมาณภูโตโรกุตราพิสมโยนิยโตสุโพชางตาโซป,ปนิสเยจีย,ยายายามปิโหตุวัตุตาเยปริจิตโตสุปสาทการโร แปดนมะกราสิทธิคาถาโยจักคุมาโมหะมาลาปะกัโทสามังวพุทโธสุกโตวิมุตโตมารัสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเคมังชนะตังวิเนยยางพุทธาวรันตังศีลาสานมามิโลกาสนาทันจาวินายกันจะตันเตชะตาเตชยสีธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสะเมนตุธรรมโมทะโชโยวิยะตัสัสัตถุทัสเซสีโลกัสวิสุติมาคังนินยานิโกธรรมะธรัสัทารีสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธรรมังวรันตังศีลาสานมามิ โมหะปัททะรังอุปสันตาทาหังตันเตชะซาเตชยาสีธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสะเมนตุสัตร,รมเสนาสุกตานุโคโยโลกสัสป,ปาปูปากิเลสเชตาสันโตสยามสันตินิโยชะโกจะสวากาตะธรรมังวิธิตังกโรติสังขังวรานตังศิรสาณมามีพุทธานุพุทธังสัมมคสีลัทิทิงตันเตชะซาเตชยาสีธิโหตุสัพพันตรายาจวีนาสะเมนตุ ก้าวบสดวนนโมการอัฏฐกคาถานโมอารหัตโตสัมมาสัมพุทธะมหิสีโนนโมอุตมะธรรมมาสะสวัคตเสวะเตนิ t ะ a นโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธิสีละทิติโนนโมโอมาตายรัตสารัตนาเตยสัสสากังนโมโอมะกาตีตัสสัสวัตุตตาเยสปินโมกราปภาเวนะพิคัตชันตูอุปัทวานโมกรานุภาเวนะสุวัติโฮตุสัพพทานโมการาการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา ิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังพระควาสเกสุวีหาติกปีรทุสมิงมหาวเนมหัตตาพิคูสังเคณัสติงปัญจมตเตหีพิคูสเตหีสเปหิวอารหันเตหิทัศหีจโลกทาตหีเทวตาเยโพเยนสนิปติตาหุติภาขวันตัาทัศนญาพิคูสังเขนัสุวติ้งปัญจมาเตหีพิคูสเตหีสเปหิวอารหันเตหิทัสหิจโรกกระทาตูหีเทวตา เยผูเยนะสันนิปติตาโหติภาควันตังทัศนายาพี่ขูสร้างขันจายานุนามายามปีเยนะภาควาเตนุปสรงกมยามาอุปสังกมิตวะภาควาโตสันติเกปัจเจกคาทาภาษยามติอตะโคตาเทวตาเสยถาปีนามาภารวาปุริโสสมันชิตังวาพาหังปสาริยาปสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาสสุอันตรหิตาภะควาโตปุระโตปาตุระหังสุตะโคตาเทวตาภาควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังอัฏ ติตาโคเอกาเทวตาภควาโตสันติเกอีมังคาทางอภาสีมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคัตมห์อีมังธรรมสมยางทักขิตายวะอ布าชิตะสร้างคันติอตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาทางอภาสีตตาพิกวสมาทาังสุจิตตังอัตโนอุชุกมักกังสุสาราติวเนตานิคาเหตวาอินทรียานิรคันติปันทิตาติอตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาคทางอภาสีเชตษวา ขีรังเฉตตะวะปรีคางอินทขีรังโอหัจมาเมชาเตจรันตีสุทาวิมาราจักคุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโคอปราเทวตาพระคาวตัวสันติเกอีมังคาทังกภาสีเยเกจิพุทธังสารนางคาตาเซนะเตคาเสันติปายภูมิปภหายามนุสังเทหังเทวกายังปริภูเรสันติติอัทโคพระขาวพิขูอามันเตสีเยปเยนาพิขเวทสสุโลกกาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติพระวันตัง ศาสนิปิตาหุนติตตาธาขะตังทัศน์นัยยาพีขูสร้างขันจายเย่ปิเตพิขเวอเฮสุวัดิตมาธานางรหันโตสมาสัมพุทธเตสัมปีพระคัมภันตานางเอตัดปรมายาวะเทวตาศาสนิปิตาอเฮสุงเซยทาปีไมหังเอตาระหิเยปิเตพิขเวพวิสันติอนาคะตัมมาธานางรหันโตสมาสัมพุทธเตสัมปีพระคัมภันตานางเอตัดปรมายาวะเทวตา สันนิปฏิตาภาวิสันติเสยธาปีไมหังเอตาลหิอจิชิตามิพิคเวเทวากายาน,างนาัาเเาาานางนามินิก,กิตะยิสามิพิคเวเทวกายานังนามานิเทศามิพิคเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสาทุกังมานสีกรโธทภ,ภาสิสามิติเอวังอัมเอวังพันเตติโคเตพิคูภะขาวโตวปัจจโสทรงเอตาทโวจ ạ สีโลกกับมนุษย์กษัมมิยัตถปุหมาตถาสีตาเยสีตาคิดิขลังปะหิตีตาสมาหิตาปูทุสีหาวาสลีนาโลมาหังซาพิสัมพุโนโอทัตตมานาซาสุทาวิปัสสนนมนาวิลาหินโยปัญจะเสตเยตะวันเอกปิลวรทเวตะโตมันตีสัทธาสาวเกศเสนนาเตเทวกคยาพิกันตาเตวิชานาทพิโคโวเตจัตตาัปปามกรุงสุตวะพุทธศาสนาเตสัมปตุโรหุยานาอมนุษย์ศาสนาทศนังอ่าเปเกนั สัตมาทัคุงสหัสังอัตสัตตลิงสตังเอเกสหัสานาอมนุสณานัมัตทักุูอเปเอเกนัตมาทัคุงทิสาสัพพะภูตาอาหุงตันจัสัพพังอภิญญายาวะวิขิตวานาตะคุมาตตะโอมาตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกยะอภิกันตาเตวิชานะทภิโกโวเยโวหังกิตยิสามิขิราหิอนุขุปโสสัตสหัสาวิยะคะาคุงมากะปิลบัตทะกะปิลบัตภะวา อิทิมาโตชุติมันโตวันนัมโตยะสัสีโนโมธัมมนาภิกกรมุงภิกขุนังสมิติวนาสสะสะสาฮิมาวตายะขานานาตะวนิโนอิทิมาโตชุติมันโตวันนัมโตยะสัสีโนโมธัมมนาภิกกรมุงภิกขุนังสมิติวนาสาตาคิลาติสะฮัายาขานานาตะวนิโนอิทิมาโตชุติมันโตวันนัมโตยะสัสีโนโมธัมมนาภิกกรมุงภิกขุนังสมิติวนาอิเตเตโสระสะสะฮัายาขานานาตะวนิโนอิทิมาโตชุติมันโตวันนัมโตยะสัสีโน โมทัมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติวันนางเวสามิตาปัจัตสตายะขานาณนตะวาน,นิโนโอิทิมโตชุติมันโตวานามันโตเยสัสสีโนโมทัมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติวานากุมพิโรราชาคา่ะอิโกเวปุลสานิเวสานาง พินโยนางสัตะสาหัสสังยักขานางปะยืรุปัสติกุมพิโรราชคหิโกโซปะค่าสมิติงวานางปุ่ิมันจัดที่สร้างราชธาตุลาโต้ปะสาติคันทัพมนาอธิปติมหาราชายศสิโสปุตตปิตาสาภาวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนนั้นมันโตยศสิโนมุทามนาภิกามงพิขูนางสมิติงวานางปะชีมันจัดที่สร้างราชาวิรูปโคปั สราสตินาคานาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตาสาภาหะโวอินทนามามหาภราีติมันโตชุติมันโตวันมันโตเยสัสสิโนโมทัมนาภิกาโมภิขุนังสมิติงวันังอุตตรรจะที่สังราชากุเวโรตัดปสาชสติยาคานาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตาสาภาหะโวอินทนามามหาภราีติมันโตชุติมันโตวันมันโตเยสัสสิโนโมทัมนาภิกาโมภิขุนังสมิติงวันังปุริมาที่สังทัตตะดโลโททักกินเน้นาวิรูหะโกปจิเมนาวิรุปโคกุเวโรอุตตรามที่สังจัตตโรเตมหาราชาสััมมนตาจััตตโรทททิาลลมัญ วันนิกาปีละวัทเวเตสังมายามิโนทสะอาคุวันจานิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันนทโกามาเสธโจะกินุมันทุนี้มันทุจะปนโทโอปามันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเซโนจักขันธโพนโรราชาชโนสศโพอาคุบันจาสิโคเจวะติมพารุสุรีวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันธพาสหราชุพิโมธมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนาอัฏฐคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัดชะกากรมภระราสัตตะอาคูปยาคาสหายติปิยามุนาทตะละธาจะอาคูนาคยาสัสสิโนเอราวโนมหโน เยนะคราเชสหัสหะา,ารันติทิพาชิชาปักขีวิสัตวิสุทธิจักขูเวหายสาเตวะนามัชปัตตาติตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสี สุปนาตโตเคมามาก,กาสีุโทโธสันทาหิวจาหิอุปะวะหายันตานาคาสุปนาสารนามากังสุพุทธังชิตาวาชิรหัตเทนะสมุทังอสุราชิตาพาตโรวาสวะเสตอิทิมันโตยสัสสิโนาากาลกันชามหาพิสมาอสุราทางเวคาซาเวปัจจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจิสาสตจพตสัพเเจาาาพาลิกุตนาสเพวโรจนามกาสนาหิตวะเพลิงเสนางลาหุพัธมุปาข,ข,ขมุงสัมโยธานิพัทเตติภุนังสมรษฐีวนังอาปโปจะเทวาปัทวีจัตเตโชวโยตธาขมุงวะรุนาวะรุนาเทวาะ โมจะยะสสชสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวะยะสัสิโนทัสเตทัสศธากายาสเพนะนะตะวันิโนอิทิมโตชุติมันตวานะมันโตยะสัสสิโนโมทามนาปิกามงพิกูนังสมิติมนังเวนหุจะเทวะสาลิจะอาสมาจารุเวโยมาจันทสุปนิสาเทวะจันทามาคูปุระคิตาสุริยะสุปนิสาเทวะสุริยะมาคูปุระคิตานะขะตานิปุระคิตาวาอาคูมันทาวาลาหกาวัสมนังวัสวัวเสโทสัโกปะคาปูรินทัถโททัสเตทัสศธากายาสเพนะนะตะวันิโนอิทิมโตชุติมันตวานะมันโตยะสั โมธมนาพิกามุงพิขูนังสมิติวนาอัฏฐคูสาวูเทวชาลามคีสิคารีวะอริทกาเจโรชาจอุมาปุพานิภาสีโนวรุณาสหธรรมจอาจุตตาจานิสกาสุเรยะัลุจิลาอาคูอาควะสาวเนสีโนทัสเสติทัศธากยาสัพเทนะนัตะวเนโนอิติมันโตชุติมันตวันมันโตยะสีโนโมธมนาพิกามุงพิขูนังสมิติวนังสมานามหาสมานามนุสามนุสุตตะมาคิีธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาฏฐคู หารโยเทวายเจจาโลหิตาวสิโนุปราคามหาปราคาอาคุเทวายสัสสิโนทะัศเตทัศธากายาสเพนะนตวันิโนอิติมโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานังสุกากรุมะอรุณาอาคุเวคณาสาสหะโอทัตตาใครหาปามุขาอาคุเทวาวิจักขนาสัทธามัตหาราคาชามิสกาเจเยสัสสิโนทะะนยังอาาคปุโนโยทิิสาอภวัศเสตทัศธากายาสเพนะนตวันิโนอิติมโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานัง เคมิตาตุสิตายามากัฏกาจะยยาสัตสีโนสัมิตกาลามาเสตทโชตินามาจะอาสวานิมานะระติโนอาคุอัฐคุปรันิมิตาทัเสติทัสทะกายาสเพนานะตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยาสัตสีโนโมทามนาภิกขามงภิกขูนางสมิติงวะนัง สัตเทเตเทวานิกายาสเพนนาตะวันิโนนามันวะเยนะอคันชุงเยจันเยสัทิสาสหภวุตธชาติมัคีระโอคตินามาณาสวัรทัขิโมคาตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพมาปรามาโตจะปุตตาอิทิมาโตสหสันนังกุมาโลติโสจักสุภคัสสมิติวนาสาสภามโลกนังมหาพมาพิติชติอุปปัโนชุติมาโตพิสมากายโยยัสสิโสท่าเสตทะอิสลาคูปจิกกะวัสวัตติโนเตสัน เตสันจะมาชตโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัาสเพยพิกันเตสินเทเทเวสพามเกมราเซนาพิกามิปันสากันหาสามันทิยังเอถะคันหาถาพันธะถะราเคนาพันธามาทุโวสมันตาปริวารีถามาโวมุจิตตะโกจีนาอิติตถามหาเซโนกันหาเซนังอเปสยีปานินาตะละมาหะจะสลังกัตตวานาเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคลฐานายันโตสวิชุโกตถาสุปจุทาวัติสังโกโทอัสยังวเสตันจัสรพังอภิญญาะววคิดตะวานัจกุมาตะโตมัตยิสถาสาวะกีสัชเนระเตมราเซนาพิกันตาเตวิชานาถาพ วิตาลาเคหิปากามุงเนสังลมมปิีเฉยุนสเพวิชิตะสังฆมาพยาติตายาสัสสิโนธรรมโมทันติสหภูเตหิสาวกตาเตชะเนสุตาติสิบเอ็ดบทสวดมังคลาสุดตังอเจวนาสพารานางปันทิตานันจเจวนาปูชาจัปูชนียานางเอตามังคลามุตตะมังปฏิรูประเทศสวาโสจับุเทกจักตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจเอตามังคลามุตตะมังพาหุสัจจันสัสิปัญจวินโยจัสุลิคิโต ส, ų, สุสิกขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตามังคลามุตตมังมาตาปิตุอุปทานางปุตตะทารัศสังโฆอนากราจกรรมันตาเอตามังคลามุตตมังทานาจธรรมะจริยาจะยาตการันจะสังโฆอนวัชานิกรรมานิเอตามังคลามุตตมังอารติวิรติปปามัชปานาจสัญโมอะปามโทจะรธรรมีสุเอตามังคลามุตตมังคารวธจานิวาโตจะสสันติจกะตัญยุตากาลีนธรรมสวนังเอตามังคลามุตตมัง ขันติจัตโววัจัสตาสะมะนา,นานันจทัสนังกาลนาีนะธรรมมาสากัาาาจฉะ,ะ,ะ,ะเอตามังคลระมุตตมัตโปจัพพมะจริยันจัอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจเอตามังคลระมุตตมัพุทธสาโลกัธรรมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิระชังเขมังเอตามังคลระมุตตมังเอตาธิสาณิกตวานาสัพพัทธะมะป,ปาราชิตาสัพพัทธะโสทิงขันติตันเตสังมังคลระมุมะตตมันติสิบสองบทสวดรัตนผลิ ยังกินจีวิตทางอิทธาวาหุรังวะสักเเคสุวายังรัตนังปณีตังนาโนสมาธิตาธาคาเตนะอิธรมปีผุเธรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุขยามวิระกขังอมตังปณีตังยะธาชักาสักยามุนีสมาหิตโตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจีอิธัรมปีธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุยัมพุทธาเสรษุปริวันนี้สุจิงสมาธิมานันตลีกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมโมนวิชติธรรมปีธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุเยปุขราอธาสตังปัสสะทาจตาริเอตานิยุกขาน นานิมาหับพลานิอีทำปีทำเมอีทำปีสังเครัตนาปณีตังเอเตินัสเจนะสวัติโฮตุเยสุปยุตตามนราซาทันเฮนานิการมิโนโคตามาาซาสนามหีเตปฏิปตาอมตะวิไคหาราธามุธานิปุติงพุชมานาอีทำปีสังเครัตนาปณีตังเอเตินัสเจนะสวัติโฮตุเคนาปุรานังนาวังนาธิสัมภวังวิรัตตาจิตตายติเกภวสเมิงเตคีนาพิชาวิรุณิชนธานิพันติธีรายธายามปฏิโปอีทำปีสังเครัตนาปณีตังเอเตินัสเจนะสวัติโฮตุสิบสามบทสสสหัว อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจะย,ยังอิตราปรชาอัตถทานตัสสะโปสาสะนิจจังสัญญะตจาริโนเนวเทโวจักคันทโพนมาโรสหพรหมุนาชิตังอปชิตังกเย,ยราตถารูปัสชันตุโน14บทสวดเกสป,ปุตสูตรภาสิตามิทางเตนะภะควตาชาณตาปัสาตาอารหาัาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุเฮตุมเฮมาอนุสเวนามาประรัมมะประระยะายมะ อิติกรายมาปิตะกสัมปทานีนะมาตะกเหตุมาในยคเหนมาอาการปริวิตักเกนมาทิจินิชาณคันติยามาปปรูปตายมาสมโนโนคารุยธาตุเมเฮ อัตนาวัชาในยาติอิเมธมาอกุสลาอิเมธมาสวัชชาอิเมธมาวิญโยครหิตาอิเมธมาสมันตาสมัตตาสมาธินาอหิตายาทุกขายาสังวัตติอัตตุเมเหปัจเจยิญาตายาธาตุเมเหอัตนาวัชาในยาติอิเมธมาอากุสลาอิเมธมาอนวัชชาอิเมธมาวิญโยปัสสาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาหิตายาสุขายาสังวัตติอัตตุเมเหอุปะสัมปัชชฌ วิหะเลยทาติสิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนยิปนยติชีวิตตปมายุงจรูปนิตัสนสันติตานะเอตังพยังมรานิเปกขมานโนปุญญาณิเกย,ยีราถาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตตปมาชีวิตตมะปมาอย่างชรูปนิตัสนสันติตานะเอตังพยังมรานิเปกขมาโนโรกามิสรปชาเฮ สันติเปโคโยโทักาเยนะสังยมวจัจยะอุทเจตาสาตังตัสตาสะเปตัสสะสุขายาโหติยังจีวมานโนปกโรติปุญญังธรรมโมหเวรคติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโซธรรมเมสุจินเนนทุกคติงคัตฉติธรรมจารีสัพเพสังขารานิจติยะธา,า,า, e า,า,า,าปัญญาปัสสติอัฏฐนิพนติทุเกเอสังมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุขติยะธาปัญ,ญญาปัสสติอัฏฐะ นิพพินติทุเกเอสามัคควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนัตตาติยะธาปัญญายาปัสติอัฏฐานิพพินติทุกเกเอสามัคควิสุทธิยาสิบหกบทสวดอปปน,นะกาชาดกอป,ปัตนนะอปปน,นะกัตฐานะเมเกทุติยังอาหุตากิกา เอตัทัญญายาเมทาวีตังคันเฮยอาปันนักังพาหุงเวสารนังยันติพับปรับผาตานิวนานิจอารามรุกเจตยานิมนุษาพยะตติตาเนตังโคสารนังเคมังเนตังสารนมุตตะมังเนตังสารนามาคมาสัพะทุขาปมุจติโยจักพุทธัญจะธรรมัจะสร้างขันจะสารนังขโตจัตตาลิอริยสัจจานิสมปัญญายาปัสติทุครั้งทุกขะสมุปปาทางทุกขัสสะจะอติกมังอริยจัอังทังกีกั้งทุกคูปะสะ มัคคามินางเอตังโคสารนังเคมังเอตังสารนมุตตมังเอตังสารนมาธรรมะสัพพะทุกขาปะมุตจติสิบเจ็ดบทสวดพระเทศกัตตคาถาอติตังนานวาขเมยะนับปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะติติตามปะฮีนาตังอปะตัญจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปนัญจะโยธรรมังตถาทัตถวิปัสสติอสังหิลังอสังกุ ลูกครูหายเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปุจจันไม่งอนแงนไม่ครองแครนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นเนืองเนืองให้ปลุกปลงเถิดอัจเชววกิจจมาตับปังโกชัญญามารรนังสุเวเพึงทำความเพียรเสนในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะอิโนสังคารันเตนะมหาเซเนนมามัจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตามาตันติตังตังเวพเทกระตโตติสันตัวจิกเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้าทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว้วว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยปการชนีแล่สิแปดบทสวดพินหาปัจเวขณะปาฐะชาราธรรมมหิชารางอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธรรมมหิพญาทิงอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะลงพนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารนธรรมมัมหีมารนังนา,าติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมานาเปหิน,านาาววันาพาววินาภาววเราจะเราเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพระจากของรักของจเจริญใจทั้งหลายทั้งพวงกรรมสกรรมหิกรรมาทายาทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสาราเรามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้้นมีการเป็นเด่นเกิด มีการ,รเป็นผู้ติดตามมีการ,รเป็นที่พึงอาศัยยังกรรมังกริสามิกริยานังวาปาปาังาาาวาัดาสะแทยาธาภาวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอัมเฮหิอภินันปัจเจเวขิดดับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทิน เกาบทสวดเทวตาอุโยชนะคาะาบทส่งเทวดาทุกขับปัตตาจนิพุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสากปัตตาจนินโสกาโหตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสาเพเทวานุโมทาตุสัพาสัมปติสิทธิยาธานันัตตุสทายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิระตาโหตุขัชนตุเทวตาคัตาสาเพพุทธาพระปัตตาปเตกานจะยังพรางอรันตานจะเตชนะระคังพันธามีสัพโซยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานค่ะฐา หันธรรมยังปฏิทานะคะถายโยพนามาเสยา,ยาเทวตาสันติมิหารววสีนีทุเบคาเรพุธิคาเรตหิตหิงตาธรรม,มทานในนภาวันตุปูชิตาสโสทิงกรโรเตถาวิหารลมันทะเลเทราจัมมะชานาวโกจัพิคโวนวกาจัพิคโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสากาข้ามาจากเทสานี่ข้ามาจากอิสราสัปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชราภูชายเยปิจะกันทัสมภาวะสังเซ ทชาตาอัททาวปปาติกานิญญาณิการธรรมาวรามปฏิจเตสเพปิทุกขัสสะกระโดนตุสังขยังท้าต totally ุจิลังสตังธรรมโมธรรมธราชปุกคาราสังโคโหตุสัมโควะอัายะจ่หิตายะจอัมเมระขตุสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัปปาปุเนยามะทำไม่ทมเมอริยปเวทิเตบทสวดสภปาติคาทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเสปุญญาสิธานิกัตัสายานัญญานิ กตานิเมเตสันจะพาคิโนฮหนโตสตตานันตาปัปประมากาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาจอเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพาเจ้าได้ทําในบัดนี้ละแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพาเจ้าได้ทําแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไมาหังมาตาปิตาทโยทิทาเมจาปะยาทิทาวาอันเยมัชชัตตเวดิโนสตตาติทันติโลกัสมิงเตพุม,มาจาตุโยนิกาปาเจกัจกตุกโวการาสังสารตาพาวะพาเวคือชนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสาเกิดในกําเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งขันและขันสี่ขันท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตั้งเยปฏติทานามีอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับประชานนติเทวเตสังนิเวทยุง สัตว์เหล่าได้ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพเทวาทั้งหลายจึงแจ้งให้สัตว์เหล่านั้นให้รู้มะยาตินานิุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสเพสตาสธาหุของตัวอเวราสุข,ขาชีวิโนเคมาปทันจปะปรปนตุเตสาสิตตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมกล่าวคือพพระนิาน ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทิน ด้วยอนุภาพแห่งสัจจตอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบรูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสาธยายบทสมดมนต์พระสุภพระบและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก,ก่ข้าพเจ้านางสาวอุสาม่านนอกนายสุภาพมานอกครอบครัวข้าพเจ้าพี่น้องอมเพื่อนหน่วยงานบางไซทั้งหลายครอบครัวนางกนกพรนายสุประสิทธิ์เพชรกูลครอบครัวนางธนพรพงโพครอบครัวชูเกียรติครอบครัวนชเน่ครอบครัวสามสิงครอบครัวยอดเศรษฐีครอบครัวพระกิ่งภัยดีพินาศผู้สร้างทีมงานและแอดมินทุกท่าน ขอให้มีแต่ความสุขก,กายสุขใจขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทวเทพเทวดาทั้งหลายโปรโดอนุโมทนาในการสวดสา,ายายมมรธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรโดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้านางสาวอุสา,ารถนอกใายสุภาพมานอกรอบัวง,งข้าพเจ้าพี่น้องของเพื่อนหน่วยงานบางไซทั้งหลายครอ,บ,รอรบครัวานางกนกพนรนายสุประสิทธิ์เปชะกูลครอบครัวนางธนพรพรมโพครอบครัวชูเกียริครอบครัวนุชนเนครอบครัวสามสิงครอบครัวรยศเศรษฐีครอบครัวพระกิ่งภัยีพินาศ ผู้สร้างทีมงานและแอดมินทุกท่านวัตถุมงคลพระกิ่งพัยดีพินาโดยมูลลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรน,นิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ทผ่านมาและกําลังจะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปิริษและคาม,มงคลในพระคาถา,าต่างๆขอจงสําเร็จศักดิ์สิทธ์ุกประการเทินบุญกุศลของข้าพระเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสุโม,มนเจริญจิตภาวนาขอนอนถวา,ายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและอาจาริยบูชา ขอผลบันนี้ส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมเสริมบุญเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงมีแต่ความสุขกายสุขใจประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีชัยชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมสมบูรณ์พร้อมด้วยท่านาสาสมบัติบริวารสมบัต,บมบติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาและ,จะเจริญด้วยจกตุรพิธพรใช้ทั้งสี่คืออายุวรรณสุขะพละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยนะคะจบแล้วนะคะ EP ที่ที่ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย